สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สูงอายุทุกๆท่านได้รับทราบกันนะคะค่ะมีข้อคำถามมานะคะผู้สูงอายุมาสอบถามดิฉันว่าสูงอายุแล้วทำยังไงครบ60ปีแล้วทำยังไงผอ.น้อย59ปีนี้ลงทะเบียนได้ไหมมาฟังทางนี้นะคะมาฟังทางนี้ใครที่ผู้สูงอายุท่านใดที่มีอายุครบ60ปีไม่เคยลงทะเบียน ไม่เคยลงทะเบียนหรือท่านที่ครบ59ในปีนี้ที่จะมาลงทะเบียน หรือท่านที่สอบถามมาเมื่อเช้าว่าสูงอายุแล้วต้องทำอย่างไรไม่รู้เลยว่าตัวเองสูงอายุแล้วต้องทำอย่างไรอายุครบ60ปีแล้วทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียสิทธิ์มาฟังทางนี้นะคะผอ.น้อยให้คำตอบกันเลยว่าท่านใดที่จะมาลงทะเบียนผู้สูงอายุเพื่อที่จะรับเงินในปีงบประมาณ 2566 ค่ะเพื่อที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2566 กันนะคะก็คือตั้งแต่ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปเป็นปีงบประมาณ ค่ะท่านผู้สูงอายุหลักเกณฑ์ท่านเข้าหลักเกณฑ์ไหมมาดู 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เกิดก่อน 2 กันยายน 2506 นะคะค่ะและยังไม่เคยลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อนค่ะมาก่อน ค่ะก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมมีสัญชาติไทยไหม ค่ะต้องไม่เคยได้รับสิทธิประโยชน์เป็นรายเดือนจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษรวมทั้งเงินอื่นๆในลักษณะเดียวกันนะคะถ้าท่านได้รับส่วนนี้ท่านก็เป็นคนขาดคุณสมบัติโดยทันทีนะคะค่ะท่านต้องไปลงทะเบียนณภูมิลำเนาในเขต พื้นที่ของท่านตามทะเบียนบ้านท่านมีชื่อตามทะเบียนบ้านอยู่ในเขตไหนอบต.หรือเทศบาลท่านต้องไปลงทะเบียนที่นั่นนะจ๊ะสิ่งที่ท่านจะต้องนำไป สิ่งที่ท่านจะต้องนำไปนะคะค่ะก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ค่ะหรือบัตรอื่นใดที่ออกโดยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายนะจ๊ะทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านถือไปเลยค่ะสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ค่ะท่านสามารถที่จะ ไปยื่นได้เลยนะคะเพราะว่ากรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้โดยตรงกันนะคะ ค่ะก็ วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเพราะว่าผู้สูงอายุบางรายนี้การสื่อสาร ยังจะเข้าไม่ถึงนะคะยังจะเข้าไม่ถึงค่ะก็ มาวันนี้ผอ.น้อยก็เลยจะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมกับคลิปหลังๆก่อนหน้านั้นเคยประชาสัมพันธ์ในการเรื่องลงทะเบียนผู้สูงอายุรายใหม่นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านค่ะสูงอายุแล้วทำอย่างไรเพื่อเป็นการไม่ให้เสียสิทธิ์ไปยื่นลงทะเบียนณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.นำบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรณีที่โอนเงินเข้าบัญชีนะจ๊ะค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์แล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2566 ก็คือตั้งแต่ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปได้รับตอนไหนได้รับตอนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนไหน ค่ะเดือนถัดไปท่านก็เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพกันเลยนะคะค่ะก็จะมีอยู่2ช่วง มีอยู่2ช่วงที่จะเปิดรับลงทะเบียนช่วงแรกก็คือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2564 ก็คือในช่วงนี้นะจ๊ะค่ะและอีกช่วงหนึ่งค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะถึงเดือนกันยายน 2565 อย่าลืมนะจ๊ะเพื่อไม่เป็นการไม่เสียสิทธิ์สูงอายุแล้วทำอย่างไรสูงอายุแล้วต้องไปใช้สิทธิ์ของเรากันเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆของส่วนราชการหรือท่านใดที่มีข้อคำถามที่จะฝากเพิ่มเติมมานะคะค่ะก็พิมพ์ข้อคำถามมาเลยผอ.น้อยยินดีที่จะตอบทุกคำถามคำถามในที่ตอบไม่ได้ขอเป็นสื่อกลางในการประสานจากส่วนกลางแล้วนำมาตอบให้กับพี่น้องผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ